ครับ มื้อนี้ก็นะครับผมพี่น้อง มาอยู่ที่นะครับ อุดรธานี หนองวัวซอพี่น้องนะครับ L52 นะครับ 28 นะครับพี่น้อง ตัวนี้ที่เป็นคีบอ้อยนะครับ แล้วก็นะครับ ถังถ่วงตัวนี้พอสั่งต่างหากครับ ตัวนี้ 8,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากเขาไปติดอยู่นะครับ ภูเขียวมากะคันนี้ต่อเลยนะครับพี่น้อง ออกจากนี้ก็สิไปแวงใหญ่พี่น้องเด้อ แวงใหญ่นะครับ นิวฮอลแลนด์รุ่นใหญ่บึกเลยนะครับ นะครับ พรุ่งนี้นะครับ เจอกันอยู่ที่อำเภอแวงใหญ่นะครับ นะครับ
คำบอกเหรอวะ
เสี่ยสดชื่นหนาวขี่ละมื้ออื่นนะ รุ่นใหญ่บึกๆ เลยล่ะ แต่ว่าใกล้บ้านแหน่จักหน่อย เอาคนดวงดีอย่างใดก็คือดอก
เอาพระเอกเนี่ยนะ
ว่า โอ้ย ใช่ล่ะ
เออ พระเอกกันนะ พระเอกกันนะ พุ่นน่ะ สีดำพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ นั่นน่ะพระเอกอะ เบอร์ 12 เด้
เบิ้ง เบิ้งตลอดได้พุ่นมา
โอ้ นี่สดชื่นพระเอก <laughs> นี่
ซื้อบ้านเอา ซื้อบ้านยัง บ้านยัง
บ่รู้ บ้านหยัง บ้านโคกราม
เดี๋ยว
บ้านโคกราม
จะถามไหม
ตำบลกุดหยังเกาะ กุดบักไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ นะครับ ถนนเส้นหนองวัวซอกับบ้านบักหญ้านะครับ ติดแนวยกมันหลายพี่น้องนะครับ เอาแล้วเหรอสิเสีย ถูกมาตรฐานแล้ววะ นะครับพี่น้อง เป็นรุ่นใหม่นะครับ เรื่อง 52 แรงนะครับ เราก็สิไปนิวฮอลแลนด์เลยครับ หลังจากเขาไปติดอยู่นะครับ อำเภอภูเขียวมาแล้วนะครับ เราก็มาลำต่อเลยนะครับ เป็น 52 แรงนะครับ รุ่นใหม่พี่น้อง รู้สึกว่า 52 แรงน่าจะเป็นคันที่สองนะครับ ติดคีย์บอยนะครับ สำหรับอู่เฮานะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้ก็จั่งสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ บริการติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ที่แรกเราสั่งเป็นโทนดำ แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นสีเหลืองนะครับ ว่าจะเบิ่งนะครับ แล้วก็ลองระบบนะพี่น้องเด้อนะครับ ติ๊กเกอร์นะคุณชัน ติ๊กเกอร์ที่ไหนอะ ฟังนี่ ฟังนี่ เอาสติ๊กเกอร์มาให้หน่อยนะครับ จะลองน้ำมัน ก็จะออกไปลองข้างนอกกันแล้วครับ ฮะ สติ๊กเกอร์อยู่ไหนอะ นี่นะนนท์เอาน้องแย่เนี่ยนะ ตามรอบนะครับ ตามรอบเร็วอยู่นะครับพี่น้อง ดอกไปดันไปได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ นะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ 52 แรงนะครับ อยู่หนองวัวซอพี่น้องเด้อครับ อุดีธานอน อุดรธานีเฮานี่นะครับ งามๆ นะครับ เอฟซีนะครับ พอเราเบิ่งทุกมื้อนะครับเด้อ แล้วก็ไปทุกมื้อนะครับ นะครับ รอบหน้านะครับ ไปพ้อกันอยู่ขอนแก่นนะครับ อำเภอแวงใหญ่นะครับ เป็นนิวฮอลแลนด์รุ่นใหญ่เลยนะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับ นนท์ นนท์ คีบเป็นท้ายนะ คีบเป็นท้าย แล้วรัดคีบเป็นท้ายนะครับ นะครับ หัวงับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเด้อ นะครับ พี่ก็บอกคู่ให้นะครับ ก็นะครับ เช็คระบบน้ำมันนะครับ พี่ชานบ่รถไปหนา เดี๋ยวเขาสิถอดหัวคีบออกดิ งานสวยๆ นะครับ จากค่ายเฮานะครับพี่น้อง บริการติดตั้งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม ผู้ใดอยากได้นะครับ จองนะครับ ลงคิวกันมาไว้ได้เลยนะครับผม เอาลงมา น้ำมันนนท์ เบิ่งน้ำมันดู เบิ่งระบบน้ำมันอีกนะครับ ขอต่อ เออ เบิ่ง เบิ่ง ซึมบ่ โอเค โอเค เอา ยังอ่ะ พอเลี้ยวครับพี่น้อง เอา จั่งไปพ้อกันคันหน้านะครับผม